สำหรับวันนี้นะครับเรามี MSI มานะครับผมซึ่ง เป็นรุ่น GE62 นะครับผมที่มาในวันนี้นะครับผมอาการเปิดไม่ติดนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่องนี้หรือว่าเครื่องรุ่นที่คล้ายๆกันนะครับผมแล้วเกิดอาการแบบเดียวกันนะครับพวกอย่างเช่นอาการเปิดไม่ติดหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแล็ปท็อปแบรนด์อื่นๆเราก็สามารถรับซ่อมนะครับผม ตัวนี้นะครับผมได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพบว่ามี ในส่วนของตัวค่า R ยืดนะครับผมอยู่แถวบริเวณใกล้ๆกับ CPU นะครับผมทำให้มันไม่ทำงานนะครับผมตอนนี้ ช่างได้ทำการ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเผื่อท่านใดนะครับผมสนใจที่อยากจะใช้บริการก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับผมวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ